ได้ยินหนุ่มขวัญไส้กับเฮียอุดบอกว่า ถ้าเป็นปุ๋ยสูตรฮับฮวงนี่ ให้มีโตท้ายได้หลาย ดังนั้นใส่ปุ๋ยสูตรฮับฮวง บวกกับปุ๋ยสูตร 0060 เอามาผสมกันสิดีหรือว่าสิโอเวอร์ เกินไปบ่น้อว่าสั่นว่า เอาครับ สวัสดีครับเฮียอุดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ครับประเด็นคำถามครับเฮียครับผม ปุ๋ยรับรวงผสมกับปุ๋ยสูตร 0060 ครับผม
ครับ
จะดีหรือว่าโอเวอร์ครับเฮียครับผม
ครับผมก็ในช่วงของ Happy Clinic นะตอบปัญหาของเกษตรกรในช่วงนี้นะครับ
ครับ
จากคำถามที่อาจารย์ได้ถามมาก็คือปุ๋ยรับรวงหรือปุ๋ยรับท้องนะครับ
ครับ
ผสมกับปุ๋ย 0060
ครับ
สามารถผสมด้วยกันได้ไหมแล้วถ้าผสมแล้วนี่ผลจะเป็นยังไงบ้างข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ มีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่ใช้สูตรนี้ครับเฮียครับผม
ครับผม ครับผมก็ ทางแฮปปี้มีคำตอบให้
ครับ
นะครับในเรื่องตอนนี้นะครับทีนี้เรามาดูทบทวนนิดนึงนะครับในช่วงนี้ช่วงของเดือนกันยาช่วงประมาณ กลางเดือนนะวันที่11กันยาเนี่ย
ครับ
เป็นช่วงของการจะเริ่มใส่ปุ๋ยรับท้องปุ๋ยรับรวงนะในนาปีเป็นหลักเลยก็อย่างที่ออกคลิปก่อนๆว่าจะมีข้าวเบาข้าวหนัก
ครับ
นะแต่ตอนนี้นี่อยู่ในช่วงของข้าวเบาแล้วก็ข้าวที่อยู่เกือบจะหนักนะ
ครับ
ก็กำลังใส่กันนะวันนี้วันกลางเดือนกันยานะครับ สูตรที่ใช้ก็เป็น15 5 25 6 4 10ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นตัวท้ายเป็นหลักเลยก
ครับ ครับผ็ม
คือตัวโพแทสเซียม
ครับ
แต่ทีนี้มาในช่วงหลังประมาณสัก5ปีมาหลังเนี่ยไม่เกิน10ปีเนี่ยมีเกษตรกรบางท่านเนี่ยเริ่มเอาอีกตัวหนึ่งมาผสมเข้ามาก็เรียกว่าปุ๋ย
ครับผม
0060 มาผสมกับปุ๋ยรับท้อง
ซึ่งมีตัวท้ายอย่างเดียวเลยครับเฮีย
ครับผม
เยอะอีกต่างหาก
ใช่ครับ
ครับผม
ครับทีนี้เรามาดูว่าไอ้0060นี่เป็นปุ๋ยอะไร
ครับ
0060นี่จัดเป็นปุ๋ยเป็นแม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ยเหรอเฮีย
แม่ปุ๋ยเลยที่เป็นตัวโพแทสเซียมเดี่ยวๆเลย
ครับผม
นะครับคือแม่ปุ๋ยเลยครับซึ่งสำหรับปุ๋ยนะฮะในปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกัน
สองกลุ่มเฮีย
ก็คือกลุ่มแรกเรียกว่าปุ๋ยเบลเบน
เบาเบน
ปุ๋ยเบลเบนก็คือปุ๋ยที่มีหลายสีหลากหลายสี
โอ้หลากหลายสี
ใช่มีสีขาวสีเขียวสีแดงสีแล้วแต่คนอยากคลุกเป็นสีอะไร
อยู่ในถุงเดียวกัน
อยู่ในถุงเดียวกันเรียกหรือว่าเป็น ปุ๋ยผสม ครับอันนี้เรียกปุ๋ยเบลเบน
ครับผม ครับผม
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ปุ๋ยตัวอย่างปุ๋ยเบลเบนนะครับเนี่ยก็คือแมวเงินทูเดย์
ครับผม นี่ครับผม
อันนี้เนี่ยเป็นปุ๋ยเบลเบน
คือหลายสีมันเหรอ
มีหลายสีในกระสอบเดียวกัน
อ้าวครับผม ครับครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าปุ๋ยคอมพาว
ปุ๋ยคอมพาว
ปุ๋ยคอมพาวก็คือตัวนี้เลยนะครับปุ๋ยดาวอวกาศ
ครับ ครับ
ก็คือ มีอยู่สีเดียวเพราะว่าใน1เม็ดมีธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและอาหารเสริมครบใน1เม็ดเดียว
สีเดียวเลย
สีเดียวเลยนะครับทีนี้เรามาดูว่าปุ๋ยทั้งปุ๋ยคอมพาวและ
เออ
ปุ๋ยเบลเบนเนี่ย มันก็มาจากแม่ปุ๋ย
ครับ
มาเคล้ากัน นะมาเคล้ากันเพราะนั้นหนึ่งในแม่ปุ๋ยก็คือ
อื
0060 ก็มาคลุกอยู่ในปุ๋ยแมวเงินมาคลุกอยู่ในปุ๋ย
ม โอ้ครับผม
ทูเดย์
ครับ
นะหรือเป็นดาวอวกาศ
ครับผม
ก็คือหนึ่งในแม่ปุ๋ยเหมือนกันเลย
ครับ
ทีนี้บางท่านบอกว่าเอ้ยเห็นว่าการใส่ให้ข้าวเม็ดเต่งเม็ดตึงเม็ดตรงเนี่ยต้องเอาตัวโพแทสเซียมเยอะๆท้ายหนักๆยิ่งเยอะยิ่งดี
ท้ายหนักๆก็เลยหนักไปเลย
ก็เลยเป็นที่มาเอา 0060 มาใช้เลย
ครับผม
มาผสมกับปุ๋ยเบาเบนหรือว่าปุ๋ยคอมพาวไปเลย
เออครับ
นี่คือที่มาที่เกษตรกรหลายท่านเข้าใจ
ครับ
ทีนี้ถามว่าใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ตอบได้เลยว่าใช้ได้
ครับ
แต่ต้องระมัดระวังอย่างรุนแรง
ได้แต่ว่า
ต้องระมัดระวังเพราะบางเราไม่รู้สูตรที่เหมาะสมว่ามันใช้สูตรที่เท่าไหร่
อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยปุ๋ยอย่างปุ๋ยตาทูเดย์นะ15
อืม
5 25 แมวเงิน15 5 25 หรือปุ๋ยดาวอวกาศ6 40เนี่ยเขาคำนวณสูตรมาพอดีแล้ว
โอ้คือทางบริษัทนี่คำนวณสูตรมา พอดีแล้วอืม
พอดีเลยเหลือด้วย
อ๋อครับ
เหลือด้วยครับไม่จำเป็นต้องใส่0060อีกแล้ว
ครับ โอ
นะแต่ว่า
้ ครับ
เนื่องจากตอนหลังนะมีคนเอาไปใช้แต่จังหวะคนใส่ได้ดีก็ดีไปบางคนใส่มีถึงขั้นว่าใส่ไม่ถูกเนี่ยใส่เยอะเกินไปอะไรเกินไปเนี่ยเม็ดแตกเลยนะฮะกลายเป็นเสียหายเลย
เออ ครับผม
ครับ
คิดว่าจะดีนี่ก็เสียเลย
เสียหายเลยครับเพราะว่าการใส่โพแทสเซียมเดี่ยวๆเนี่ยก็เหมือนที่ว่าเราลูกโป่งที่มันตึงเต็มที่แล้ว
เออ เออ
เราไปใส่มันอีกมันปริออกมาแล้วมันแตกเลย
คือตรงนี้เปรียบเทียบกับลูกโป่งนี่
ครับ
มันพอดีแล้ว
เพียงพอแล้ว
เพียงพอแล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเติมเข้าไปเพิ่มเติมเข้าไปอีก
มีโอกาสแตก เม็ดแตกกลายเป็นว่าเสียหายเลยเพราะฉะนั้นการใช้0060ผสมกับปุ๋ยรับรวงปุ๋ยรับท้องนี่
อ๋อ อ่า
ได้เหมือนกันแต่มีความเสี่ยงต่อการเสียหายเยอะครับ
แต่มีพี่น้องเกษตรกรเห็นบอกว่าพอใส่ไปปั๊บนี่มันจะดก
ครับ
มันใช่เหรอเฮีย
ในเรื่องดกเนี่ยไม่ใช่เรื่องดกในการออกดอกคือตัวโพแทสเซียม0060นี่ก็คือในเรื่องของเม็ดเต่งเม็ดตรงคือเนื้อแน่นเพราะว่าการทำงานของโพแทสเซียมก็คือแป้ง
อืม ครับ ครับ
นะพอเขาผลิตอาหารเสร็จเขาก็เคลื่อนย้ายธาตุอาหารมาสู่เม็ด
ครับ
แต่ถ้าเราใส่0060เข้าไปอีกมันเคลื่อนย้ายไปเยอะเกินไปเยอะเกินไปเม็ดมันแตกเลยเพราะว่าการที่จะใส่โพแทสเซียมด้วยเนี่ยไม่ใช่ว่าโพแทสเซียมอย่างเดียวแล้วมันทำให้เต่งตึงนะฮะ
อืมครับ อืม ครับ
มันต้องมีพวกกลุ่มไนโตรเจนมีแคลเซียมมีโบรอนธาตุอาหารหลายอย่างที่มาเข้ากันเพื่อที่ให้มันตึงออกไปปุ๊บแล้วตรงเปลือกมันมีความยืดหยุ่น
อาครับ อา
ไม่ให้แตกนะครับเพราะฉะนั้นนี่ ใช้ได้แต่มีความเสี่ยงต่อความเสียหายต่อเมล็ดข้าว
อืมแล้วสูตรที่เฮียคิดว่ามีความเหมาะสมนะครับแล้วก็สมดุลจะมีลักษณะยังไงครับเฮียครับผม
ครับผมในสูตรที่ทางบริษัทแล้วก็เป็นงานวิชาการที่ออกมานะที่รับรองของกรมวิชาการเลยก็มีอย่างปุ๋ยทูเดย์15 5 25 แล้วก็มีธาตุอาหารบางตัวที่เขาเติมให้อยู่แล้ว
ครับผมครับ ครับ ครับผม
นะครับแมวเงิน 15 5 25ก็มีสูตรอาหารเสริมเติมเข้าให้เรียบร้อย
ครับ ครับผม
แล้วยิ่งตัวนี้เป็นปุ๋ยคอมพาวใน 1 เม็ดมีธาตุอาหารครบทุกชนิดแล้วมีการเคลื่อนย้ายของธาตุอาหารโพแทสเซียมไปสู่เม็ดตรงเม็ดเต็มเนี่ยดีมากๆ
ครับ ครับ
คือปุ๋ยดาวอากาศ 6 40 ตัวนี้สุดยอดแห่งปุ๋ยเลยแล้วนอกจากนี้ยังมีแร่เรียกว่าแร่ภูเขาไฟหรือว่าคลายนอปติโลไลท์
ครับผม
ซึ่งแร่ตัวนี้นี่จะช่วยทำให้ท่อน้ำท่ออาหารนี่แข็งแรง
ครับ
การเคลื่อนย้ายของตัวโพแทสเซียมเนี่ยไปสู่เม็ดเนี่ยดีมากๆเลยจากปุ๋ยดาวอากาศนี่ถือเป็นสุดยอดแห่งปุ๋ย
ครับผม ครับเอานี่ครับคือตัวอย่างบางส่วนนะครับเนาะสำหรับปุ๋ยนะครับสูตรรับรวงที่เฮียคิดว่ามีความเหมาะสมแล้ว
ครับ
เขาคำนวณมาถูกต้องแล้วใช่ไหมเฮียครับผม
ครับ ใช่ครับคำนวณมาให้เพียงพอ
ครับผม
ครับต่อพืชส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นข้าวอันนี้สำหรับข้าวนะครับสำหรับข้าวแล้วก็พวกผลไม้บางอย่างก็ได้เยอะอยู่แล้วส่วน0060นี่คือแม่ปุ๋ยชนิดหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับ
ที่มาอยู่ในนี้แหละครับเนี่ยมาอยู่ในปุ๋ยที่ผสมเรียบร้อยแล้ว ครับ
เอาครับเฮียครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับไบโอคอมพีทเราครับ
ครับผมก็
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับอ้าวยังไงครับเพิ่มเติมนิดนึง
ได้ครับผมตัวนี้ก็คือตัวสารมหัศจรรย์ไบโอคอมพลีท
ครับผม
นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวช่วยมาคลุกปุ๋ยนะโดยเฉพาะปุ๋ยเบลเบนนะปุ๋ยเบลเบนคือปุ๋ยพวกนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับเอามาช่วยผสมเพื่อลดต้นทุนเพราะในช่วงนี้เนี่ยนะครับปุ๋ยค่อนข้างจะแพง
ครับ
ปุ๋ยหมักเหล่านี้นี่ตอนนี้นะวันนี้นะกระสอบเกิน900 บาทกันไปหมดแล้ว
ครับผม จะทะลุพันหมดแล้ว
อาจจะทะลุพันบางบริษัทในบางยอดเนี่ยถึง 1,100 บาท
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนจะแพงมากมีอยู่ตัวสารมหัศจรรย์ไบโอคอมพลีทนี่สามารถลดต้นทุนปุ๋ยได้
นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
นะครับนี่ก็คือไบโอคอมพลีท
ครับผม
นะส่วนวิธีการคุณสมบัติของตัวนี้นะฮะในส่วนในช่วงรับท้องตัวนี้ก็คือเราเอาไปผสมกับปุ๋ยเบลเบนเนี่ยปุ๋ยเหล่านี้เลยนะฮะ
ครับ
เราเอาไปผสมได้เลยอัตราการใช้สารมหัศจรรย์ไบโอคอมพลีท1กิโลผสมปุ๋ยได้50กิโล
ครับ หนึ่งกล่องนี่ 1 กิโล
นะครับ1 กล่องนี้ใช่ครับ
สามารถผสมได้
50กิโลก็คือปุ๋ย1กระสอบ
1กระสอบนะครับทุกแบรนด์
ครับ ทุกแบรนด์เลยครับ
ครับผมทุกสูตร
ใช่ครับเพียงแต่ว่าจะทำให้เราลดการใช้ปุ๋ยต่อไร่ได้
ครับผม
อย่างเช่นปุ๋ยทูเดย์ปุ๋ยแมวเงินเนี่ยอัตราการใช้25กิโลต่อไร่
ครับ
ถ้าผสมสารมหัศจรรย์ไบโอคอมพลีทไปแล้วเนี่ย ลดอัตราการใช้เหลือ 12 ถึง 13 กิโลต่อไร่ได้
ครับผม
โดยที่ประสิทธิภาพเหมือนกับใช้25กิโลเลย นะครับนี่คือไบโอคอมพลีท
เอาครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของไบโอคอมพิวอย่างละเอียดเลยทีเดียวนะครับผม
ครับ ครับผม
เอาครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณเฮียอู๊ดเป็นอย่างสูงครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับปุ๋ยสูตร0060นะครับอย่างที่เฮียเพิ่นได้ว่าจาไป
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่สามารถที่จะใส่ ถามว่าได้ไหม ได้ แต่ต้องระมัดระวังนะครับผม ซึ่งแทนที่สิเป็นผลดีนะครับ บางทีอาจจะเป็นผลเสียได้นะครับผม สำหรับปุ๋ยทั้ง 3 สูตรนะครับ รวมทั้งไบโอคอมพลีทครับ 0899428684 นะครับ ทั้ง ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ อยากสิได้ปุ๋ยทั้ง 3 สูตรนี้ครับพี่น้องครับ ก็สามารถประสานมาได้นะครับผม เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมกับเฮียอุดนะครับ ขอลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม